อันนี้คุณชายจากวังอะไรคะ
ออร่า อะไรครับ
คุณชายจากวังอะไรคะ
อันนี้คุณชายจากวังอะไรครับผม
วังเวง
ฮะ วังเวง โอ้ยตายละ ตายละคุณชายจากวังเวงเอาไงอะ
วังวังนี้เหนื่อยแล้ว
เออ
พยายาม
ครับผม
โอเคอ่ะคุณโฟร์ทวันนี้มางาน SKINTIFIC ในฐานะ
Brand ambassador ครับผม
brand ambassador เลย
ครับผมก็ welcome to SKINTIFIC Lab นะครับผมวันนี้ก็มางานเป็นงานเปิดตัวนะครับเป็น Brand Ambassador ของ SKINTIFIC ครับผมใช่ ใช่ครับก็ดีใจครับดีใจที่ได้ร่วมงานกับ SKINTIFIC ครับก็เป็นแบรนด์ที่ถือว่าเป็นแบรนด์คนที่คนรู้จักเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ดีใจที่ได้เกียรติมาเป็น brand ambassador เป็นตัวแทนของเขาเรียกอะไรของแบรนด์ ambassador ของแบรนด์นี้อะไรเงี้ย
กับบทบาทนี้มันท้าทายยังไงบ้างคะ
อะไรครับ
กับบทบาทนี้มันท้าทายยังไงบ้างการเป็น brand
ท้าทายยังไงนะ
เออ brand am นะ
ambassador ของคนแรกของ
เออก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
Skintific
challenge ตัวเองยังไงบ้าง
ยังไงเออ
ครับผมก็ได้ยินมาว่าเห็นว่าจะมี brand ambassador เรื่อยๆเรื่อยๆหมายถึงว่าคนต่อไปด้วยอะไรเงี้ยก็พอรู้ว่าเป็นใครก็รู้สึกว่า
มันจะใบ้เหรอจะใบ้
เอ๊ะ
ใช่
ตรงนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เออไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเออก็ไม่ใช่จะก็คือเป็นระดับประเทศเหมือนกันก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่เออได้เป็นการเปิดตัวคนแรกครับของแบรนด์นี้เลยครับก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับของ SKINTIFIC
งานวันนี้เป็นไงบ้างได้ทำมีกิจกรรมมีพูดคุยกับแฟนๆด้วย
ครับก็สนุกดีครับสนุกมากครับเป็นกลางแจ้งเลยแล้วก็ไม่ได้ออกอีเวนต์คนเดียวนานแล้วเหมือนกันก็เลยตื่นเต้นเป็นพิเศษ
พิเศษ
ครับผม
ทำไมมันเหงานิดนึงปะหรือว่ายังไง
อะไรฮะ
มันเหงาหรือเปล่าร้องเพลงเดียว
ไม่เหงาคนเยอะแยะ
เออคิดถึงใครไหม
เฮ้ย อะไรครับ
มันคิดถึงใครไหม
คิดถึงแม่ครับคิดถึงแม่
เอาวันนี้แม่ก็มานี่
มาหาละ มาหาละ แต่ว่ามาตอนไหนรู้ไหม
มาตอนจบ
งานจบงานจบผมก็เลยบอกไม่ต้องมาแล้วมาทำไมตอนงานจบ เขาเล่นเกมเล่นอะไรไปหมดแล้วสนุกกันหมดแล้ว
ว่ามาเรา
นี่ไงได้ยินเสียงกรี๊ดไหม ต้องเป็นยายปุ๋ยแน่นอน
กรีดแม่
ต้องเป็นแม่ผมแน่นอนไม่เดินหกล้มหรือว่า <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
น่าจะกินแม่ตรงนี้
อุ้ย
นั่นไง
แม่แย่งซีน
กินแม่แน่
คือขอโทษนะคือกล้องไม่จับผมเลย กล้องแฟนคลับจับแม่หมดเลยแต่ไม่เป็นไร แม่แจกเอาอุ้ยเอาไปเอา โอ้ยต้องไปเอาเลยนะ100 วันพันปีไม่เคยแจกเงินคนเลยนะ
ได้ไหมเออเพิ่งผ่านมาได้ยัง
อะไรครับ อ๋อน่าจะเป็นเงินผม <laughs> อ๋อ น่าจะเป็นเงินผมนั่นแหละเออก็รับกันได้ครับผมเงินผมเองเงินผมเองครับ
เราทำพี่สื่อไหม
อะไรครับ เดี๋ยวไปขอจาก คุณยายปุ๋ยเลย
เอาฝาก
ฝากนะคะคุณแบรนด์แอม
ครับผมก็ฝาก ผมกับ
กับอะไรครับกับ
ผมกับ
ครับผม
ผมกับ SKINTIFIC ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีอีเวนต์มีงานอะไรให้ทุกคนรอติดตามครับก็รอติดตามกิจกรรมดีๆนะครับ ของ SKINTIFIC กับผมกันได้นะครับ
มาซื้อได้ที่ไหนคะมาซื้อที่ไหน
นี่แหละครับฟิวเชื่อมครับใช่
เออ
โอเคเมื่อกี้พูดถึงอั่งเปาเป็นไงคะคุณลูกชายสายเปย์
พูดถึงอั่งเปาไปแล้ว
ครับผมอั่งเปาครับ
แต่แม่ฉ่ำเหมือนกันนะปีเนี้ย
เปย์แม่ฉ่ำนะ
อ๋อให้อยู่แล้วให้อยู่แล้วใช่
อันนี้คือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติเลยไหมหรือเราเพิ่งมาให้ปีแรกเลย
ก็ ปีที่แล้วเหรอครับ ไม่แน่ใจว่าให้หรือเปล่านะแต่ว่าปีนี้เหมือนก็มีรายได้พอสมควรอะไรเงี้ยก็เลยแบ่งปันให้แม่อะไรเงี้ยให้ไปใช้กันไม่ใช่แค่แม่ครับก็คนในครอบครัวก็ให้หมดเลยครับให้น้องสาวให้พ่อแล้วก็ให้แม่ครับใช่
ตอนที่แม่เขาเห็นเป็นยังไงบ้าง feedback จากแม่ react ของ
อะไรครับ
feedback
แม่เป็นยังไงบ้าง
แม่ว่าไงบ้าง
อ๋อก็ตะอ่าก็ดีใจดีใจใช่ที่ให้อะไรเงี้ยครับ
เหมือนก่อนหน้านี้แม่บอกว่าโฟร์ทจะซื้อรถให้
ใช่ใช่เขินนี่ยังไม่ชอบพูดเรื่องไอ้พวกนี้ให้อะไรเงี้ย
เล่าหน่อยเล่า
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เออ เดี๋ยวมันดูอวดไป
เป็นเด็กดีก็ต้องบอกให้โลกรู้อย่าเก็บไว้คนเดียวลูกมา
ใช่ แต่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ ใช่ ไม่ได้ซื้อ
อยากซื้อให้แต่คุณแม่ไม่เอา
ใช่คือรู้สึกว่า ทุกวันนี้แม่เดินทางอ่ะเขาก็ใช้คนขับรถส่วนตัวของเขาแต่ว่าไม่ได้ใช้เป็นรถส่วนตัวอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้เรียก Grab อะไรเงี้ยว่าไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่ามันจะได้สบายถ้าสมมุติว่ามีรถหรือว่ารถตู้อะไรเงี้ยให้แม่อะไรเงี้ยได้ได้นั่งสบายๆไปเขาจะช่วยไปแบบทำงานให้แบบว่าไป อะไรนะสั่งผ้าให้หมายถึงวันนี้อะไรเงี้ยเขาก็ไปช่วยทำนู่นงานนี่บางครั้งผมต้องเตรียมเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเขาก็จะไปซื้อเสื้อผ้าให้จากห้างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขับรถเองอะไรเงี้ยก็เลยเป็นห่วงว่าจะได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยมีรถส่วนตัวเขาบอกแต่ว่าด้วยความ ความแม่ผมอะไรเงี้ยก็บอกไม่เป็นไร แม่สบายมากอะไรเงี้ยคือได้หมดเลยแต่ว่าผมก็อยากจะช่วยเขาอะไรเงี้ยเออใช่
จริงๆถ้าอยากให้ไม่ต้องถามก็ได้นะ
โอ้ย
ให้เลย
ถ้าเราอยากให้เราให้เลยก็ได้นะ
เดี๋ยว โอ้คือมันก็รถมันก็ไม่ใช่ราคาถูกๆถ้าสมมติว่า <laughs> มันถ้าไม่เขาไม่อยากได้อะไรก็ไม่ให้อะไรเงี้ยใช่ก็ให้เป็นแบบว่าเป็นเป็นอั่งเปาอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆให้แม่ดีกว่าอะไรเงี้ย
อย่างเมื่อเช้าล่าสุดเปิดกล้องแล้ว
ใช่ครับเปิดกล้องแล้ว
ภาพยนตร์เรื่องใหม่ของเรา
คิวที่สองใช่ไหม
ใช่คิวที่สองแล้วครับ
เป็นยังไงบรรยากาศการเข้ากองเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยสนุกมากนะก็สนุกกว่าที่คิดเยอะมากๆเลยคิดว่าจะสนุกแล้วแต่มันสนุกกว่าอีกครับเพราะว่าด้วยนักแสดงด้วยแล้วก็ด้วยบทด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเล่นแล้ว มันสนุกอะแล้ว character แต่ละตัวละครอะไรเงี้ยคือมีสีสันมากครับก็อยากให้ไปรอติดตามครับใช่ ก็เป็นฝึกภาษาเกาหลีด้วย
มันต้องได้พูด
เออ
อ่า
เออสักประโยคสักหน่อย
อ่า อ่าชิโซโยอะไรสักอย่างที่แปลว่าหล่อ ยอสอน
โมชิซอยโออ่ะ
ว่าชิโซโย
โมชิซอยโออ่ะ
แต่ว่าตอนแรกพูดไม่ได้แล้วบอกเสียงเสียงหล่อๆหน่อย
อ๋อ
อ่ะชิโซโย
แล้วต้องเสียงหล่อๆแบบนี้ด้วยเหรอ
ชิโซโย อะไรประมาณนี้
กี่ take กี่ take
อะไรครับ
กี่เทค
กี่ take หลาย หลาย take เหมือนกัน
แล้วเป็นไงแค่ออกแบบเริ่มมีคิวแรกเราก็เป็นเชฟซะแล้วในกองยังไงเอ่ย
ใช่ครับก็ด้วยความที่เป็นลูกอีสานก็เลยตำส้มตำให้ทุกคนในกองกิน ตอนแรกก็จะตำเล่นๆแหละคือแต่ว่ามันอร่อยเกินมันถูกปากคนอื่นเกินก็เลยตำไป5 จานแล้วผมบอกว่าพอแล้วมือเปื่อยแล้วถ้าทำอีกครกหนึ่งเนี่ยคือจะคิดตังค์แล้วจริงๆอะไรเงี้ยใช่
แสดงว่าอร่อย
อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆใช่
ยังไงเรามีฝีมือ
ไว้ว่างๆเดี๋ยวจะตำให้แฟนคลับกิน
เอ
ถ้าอยากกินนะ
แล้วนะ
ใช่ครับผม
แต่พี่ๆไม่มีใครแบบว่า feedback มาเมื่อเช้าว่าเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ย
ไปเข้าน้ำอะไรไม่ได้วางยาเนาะ
ใช่ใช่ก็ คอนเซปต์คือคอนเซปต์ถ้าสมมติเปิดร้านส้มตำผมวางคอนเซปต์ไปแล้ว อร่อยตอนเข้าปาก
อ่ะ
ลำบากตอนเข้าส้วม เออเนี่ยคอนเซปต์
แสดงว่าตอนนี้ตกพี่ๆในกองไปเรียบร้อยแล้ว
แล้ว อะไรครับ
ตกพี่ๆในกองไปเรียบร้อย
ตกพี่ๆในกอง
ตกอะไร
เป็นบะหมี่โฟนๆไงพี่ๆในกอง
อ๋อเป็นบะหมี่โฟนๆเหรอเออครับผมใช่
แล้วพี่ยอดเขาบอกเขาอยากได้ชิมทำไมเขาไม่ได้กินล่ะ
อะไรครับ
พี่ยอดเขาได้กินไหม
พี่ยอดเขาได้ชิมหรือเปล่า
ที่ยอดยังไม่ได้ครับผมใช่กลัวลำบากตอนเข้าส้วม เดี๋ยวจะลำบากเอา เดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้
เป็นไงได้เข้าฉากด้วยกันบ้างหรือยังเป็นยังไงบ้าง
เข้าฉากแล้วครับใช่แล้วเมื่อเช้านี่เลยครับ
เออเป็นยังไงบ้าง
ไม่จะบอกครับว่าทำอะไรบ้าง <laughs> พอละ เออ
เออไอที่ตอนที่เวิร์กช็อปที่บอกว่าต้องไปซ้อมด่ากันยังไงได้ใช้ไหมในฉาก
ได้เริ่มหรือยังได้เริ่มใช้หรือยัง
ได้เริ่มหรือยัง
ยังครับยัง
ไม่เนียนเลยเนาะ
ดีกันดีกันครับดีกัน ดีกันดีกัน
มันยากกว่าที่คิดไหมพอได้แบบลงไปลงสนามจริงเล่นจริงเนี่ย
ยากครับยากยากยากเหมือนกันครับด้วยความที่มันเป็นหนังด้วยเราก็ไม่ได้ชินกับหนังนะเราชินกับการถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยไม่เคยถ่ายหนังเหมือนกันแล้วหนังคือเขาก็จะ เป็นกล้องเดียวอะครับแล้วเราก็ทำตัวไม่ถูกว่าเอ้ยต้องยังไงนะอะไรอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นซีรีส์เขาเราก็จะเดาถูกว่ามันเป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเออเรื่องจังหวะด้วยหนังกับซีรีส์เล่นไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยพอซีรีส์เนี่ยต้องรอจังหวะหน่อยแล้วค่อยพูดอะไรเงี้ยแต่หนังคือแบบว่าต้องสวนกันเหมือนเป็นธรรมชาติเลยครับ ใช่ก็เป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งครับก็เริ่มค่อยๆค่อยๆปรับตัวครับว่าต้องถ่ายยังไงอะไรเงี้ยใช่
มีความเอาตัวเองไปเล่นบ้างไหมมีความเป็นโค้ชในบทนี้ยังไงไหม
มีความเป็นโฟร์ทไหมเหรอครับ ก็ อ่ามีส่วนหนึ่งแล้วกันซึ่งแต่ว่าไม่ได้เป็นผมแน่นอนครับถ้าสมมติไปดูในหนัง โอ้ยไม่อยากพูดเยอะ <laughs> ถ้าสมมติไปดูในหนังก็จะรู้ว่าเออไอ้นี่ไม่ใช่โฟร์ทแน่นอนไอ้นี่เป็นใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเออ
ให้แฟนๆไปติดตามดีกว่าเนาะ
ใช
ให้แฟนๆไปติดตามดีกว่า
่เออใช่ไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวมันจะไม่สนุกครับอยากให้เราไปติดตามวันจริงๆเดี๋ยวถ้าสมมติว่ามันออกแล้วเดี๋ยวจะบอกทุกคนนะครับว่าออกเมื่อไหร่
ไปเอาเมื่อกี้เรามีพูดเวทีด้วยเรามีเพลงใหม่
ใช
เร็วๆนี้เป็นเพลงช้าด้วย
่ ครับผมสำหรับคนที่รอคอยเพลงใหม่ของผมนะครับผมก็ ใกล้เข้ามาแล้วครับผมก็ใกล้ที่จะออกมาให้ทุกคนได้ฟังแล้วครับผมน่าจะเดือนหน้านะเดือนนี้กุมภาพันธ์ครับ
ค่ะ
เดือนนี้กุมภาแล้ว
ค่ะ
แสดงว่ามีนา
ใช่น่าจะปลายปลายกุมภาไม่ก็ต้นมีนาครับก็จะได้ฟังแล้วครับก็ตอนนี้ demo ฟังแล้วคือแสงออกหูเลย
เป็นไง
อ่า
ใช่ได้โปรดิวเซอร์ที่ผมชอบเขามากเออเป็นศิลปินที่ยังไงทุกคนก็รู้จักเพลงเขาดังมากเลยเออ
อ๋อโปรดิวเซอร์เป็นศิลปินท่านหนึ่งเหมือนกัน
โปรดิวเซอร์เป็นศิลปินท่านหนึ่ง แต่ยังไม่บอกว่าเป็นใครก็โอเคอยู่ไงใช่ไหม
ใช่ไหมนะใช่ไหมจำผิดไหม
ครับผม
จำผิดไหมจำผิด
น่าจะจำผิด
อ๋อ
อ่าโอเค
น่าจะจำผิด
เป็นคนที่อยากร่วมงานมานานแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นพี่ จำผิดครับ
เป็นน้องเป็นน้องเป็นเพื่อน
เอาที่ตอนที่แบบรู้ว่าเขาจะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้เรายังไงบ้าง
อะไรครับ
ตอนที่รู้ครั้งแรกตื่นเต้นไหม
เฮ้ยก็ดีใจครับดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยว่าเอ้ยพี่คนนี้เขาแต่งเพลงให้คนอื่นด้วยเหรออะไรเงี้ยเออแล้วเพลงเขาแบบ โอ้โห เออมัน
ก็คือหลุดมาทีละหน่อย
ใช่
น่าสนใจ
ถูกใจครับ
เห็นใบ้มาแล้วเป็นเพลงรักๆหวานๆฟังแล้วแบบ
คือโอ้ยคือเนื้อคือผมแค่ฟังเนื้อผมก็เขินแล้วอะไม่รู้ว่าผมเขินพี่เขาหรือว่าเขินอะไรคือรู้สึกว่าเออผมก็บอกว่าผม brief ไปอะว่าเอออยากได้อะไรอะไรเงี้ยก็คือเพลงนี้ผมให้แฟนคลับเลยครับ ใช่ให้แฟนคลับ ให้คนที่รักผมคนที่ผมรักเลยครับก็เป็นอยากให้ทุกคนลองฟังความหมายของเพลงนี้มากๆเลยคือความหมายดีมากๆเลย คือสิ่งที่ผมอยากจะสื่อต่อทุกคนเลยครับแฟนคลับเลยใช่
แล้วเพลงแทนความรักจากเราแหละ
ใช่ครับผมเป็นเพลงซึ้งๆฟังแล้วร้องไห้ได้เลย
ก็คือโฟร์ทมีส่วนร่วมในการ เนื้อร้องเข้าไปไหม
อ่าไม่ได้ push up คือผมอยากให้มีความเป็นพี่เขาเลยครับ ในผลงานเลยเพราะว่าพี่เขาแต่งเพลงดีมากเลยไม่อยากจะไปแทรกแซงความแบบว่า ความดีเลิศประเสริฐศรีของพี่เขาเลยก็อยากให้เป็นพี่เขาแท้ๆ100%เลยแต่ว่าเป็นเสียงของเราอะไรเงี้ยเราถ่ายทอดออกมาอะไรเงี้ยครับ
ร้องยากไหม
อะไรครับ
ร้องยากไหม
ร้องยากครับก็เป็นเพลงนี้เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ร้องยากเลยคือ อาจจะเป็นเพลงที่ร้องยากที่สุดเลยที่ผมร้องมาอะไรเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองฟังกันก็ฝึกร้องร้องอยู่ทุกวันอยู่ครับ
spoil สักคำดิให้แฟนๆแบบว่า
เธอชอบมาถามว่าฉันนั้น รักเธอแค่ไหน
คุ้นๆนะ
คุ้นๆนะ
คุ้นๆนะเพลงนี้
อะไรนะ
คุ้น
คุณอะไรไม่มี
อ๋อเหรอ
ใช่
เออโฟร์ทเป็นไงบ้างตั้งแต่ต้นปีบินบ่อยมากเลยปีนี้
อะไรครับ
ตั้งแต่ต้นปีปีนี้คือแบบบินบ่อยมากกับ
ครับรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วเออรู้สึกว่า อ่า ร่างกายเริ่มแบบว่า เริ่มผอมลงแล้วเริ่มซูบลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเลยต้องเข้าฟิตเนสเข้าอะไรหน่อยเออแล้วต้องนอนหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเริ่มใช้งานตัวเองหนักแล้วแต่ว่าก็รู้สึกว่าสนุกที่ได้ทำงาน อย่างนี้อะไรเงี้ยยังสนุกอยู่ครับแต่ว่าเหนื่อย
แสดงว่าคิวงานปีนี้คือแบบต่างประเทศเยอะเลย
ใช่คือมกราคือบินเยอะมากคือบินสี่ห้าประเทศด้วยครับก็จำได้ว่าคิดถึงแม่มากเลย คือคือกลับมาเจอแม่แล้วใช่ไหมแล้วคือได้นอนคืนหนึ่งแล้วก็อีกคืนหนึ่งอีกก็ต้องบินแล้วอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่า <sighs> เออ
คิดถึงแม่เนาะ
เออใช่ใช่คิดถึงประเทศไทยด้วยคิดถึงทุกคนด้วยนะครับผมเออใช่คิดถึงคนนะ
ตอนกลับมาได้ถามแม่หรือยังว่าแม่คิดถึงโฟร์ทไหมอะ
ใช่ มะ อ๋อนั่นคิดถึงอังเปาโฟร์
เอา
เออเป็นหลัก
เออ
กลับมาก็เลยจัดหนักให้แม่เลย
จัดหนัก ครับผม
อ่ะเข้าล่าสุด The Mask หน่อยของเราเปิดหน้ากากไปแล้วอ่ะพูดได้แล้ววันเนี้ย
ครับผมก็
ทายผิด
เออ
เปิดเหมือนก็เหมือน <laughs> ก็เหมือนเปิดตั้งแต่วันแรกแล้วครับใช่เปิด คือเก็บความเขาเรียกอะไรความเป็นตัวตนออกมาไม่ได้ครับเพราะว่ามันชัดเกินอะไรเงี้ยใช่แต่ก็ดีใจนะที่ทุกคน ติดตามThe Masked Singer ครับผมใช่ก็เป็นอีกรายการหนึ่งที่เป็นรายการที่ดูตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็ชอบครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีเกียรติ ที่ได้ไป ร่วมทำงาน ในรายการนี้ครับใช่
เพลงที่เลือกมันดูมีความหมายเนาะ เพลงที่เลือกใช้ใน
เพลงที่เลือก ดูความหมาย
การ
เพลงที่เลือกดูมีความหมายใช่ครับทุกเพลงที่จะสื่อไปต้องมีความหมาย
คนที่ไปร้องด้วยก็มีความหมายเพราะว่า
ใช่
รักกัน
เออประโยคอะไรนะ
คำถามสุดท้ายแล้วกัน
โอเคคำถามสุดท้ายว่า
เขาไม่ให้แล้วลูก
อ๋อขอโทษทีนะครับผมไปว่างๆคุยกันนะครับเดี๋ยวมานั่งไลฟ์ให้ฟัง
โอเค อินเสิร์ตภาพนิ่งต่อนะคะ